โดรน E88S นะครับ ความต่างของ โดรนนี้นะครับ มันจะมี ตัวเซ็นเซอร์ข้างบนนะครับ ส่วนของ E88 มันจะไม่มีเป็นตัวธรรมดานะครับ แล้วก็อีกความต่างก็คือมอเตอร์นะครับของ E88S นะครับ จะเป็นมอเตอร์แบบ ไร้สายเนาะก็แบบ brushless นะครับ ก็ขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับ ในส่วนของใบพัดนะครับมันจะเป็น ก้างนะครับ ด้าน A นะครับ แล้วก็ B นะครับ B นะครับ แล้วก็ A นะฮะ ก็
Not
นะครับ ก็ในส่วนของใบพัดนะครับ ก็จะมีในส่วนของ ด้าน B นะครับ ก็จะมี ตัวอักษรเขียนคำว่า B B6 นะครับ ในส่วนของด้าน A นะครับ ก็ จะมีตัวอักษรกำกับนะครับ A3 นะครับ ประมาณนี้ นะครับ ก็มอเตอร์ก็ขนาดใหญ่เนาะ เดี๋ยวเราก็จะไป ทดสอบกันนะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็ส่วนของ B นะครับ B ก็ B6 นะ B6 ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เนี่ยเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูนะครับเผื่อไม่ กันนะครับกัน เวลาเราเล่นนะครับ ใบพัดเสียก็สามารถ ซ่อมแซมหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรนะเปลี่ยนได้นะครับเนี่ย B6 นี่นะครับ แล้ว ให้ท่านผู้ชมเป็นแนวทางได้นะครับในส่วนของ แต่ละด้านนะครับของใบพัดนะครับ ในส่วนของเซ็นเซอร์นะเซ็นเซอร์ นะครับ น่าจะเป็นเซ็นเซอร์ซ้ายขวา หน้าหลังก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะบินทดสอบกันในช่วงต่อไปนะครับอ่ะ เรามาดู ปุ่มนะครับเรามาดูตัวโดรนตัวที่เขาแถมมาให้นะครับ มันจะมี ใบพัดนะครับ แล้วก็ ประแจแล้วก็ที่ชาร์จนะครับก็ประมาณนี้ ก็ตัวโดรนนะครับ รุ่นนี้ก็ให้ระวังด้วยนะครับ เพราะว่า มันจะเป็นมอเตอร์ brushless เนาะไร้สาย นะครับระวังให้ อย่าให้น้ำ กระเด็นเข้านะครับ เพราะว่าทำให้มอเตอร์ เสียหายได้นะครับ แล้วก็มันจะมี กล้องนะครับหมายความว่า ตัวเซ็นเซอร์อยู่บนนะครับ โอเคนะครับ ก็คร่าวๆนะครับสำหรับ E88S นะครับ บ๊ายบาย